โอเคครับผมนะวิธีเชื่อมต่อนะครับใครหลาย ๆ คนที่ใช้ BOSS GT-100 นะครับแล้วไม่สามารถจะเชื่อมต่อกับเจ้าโปรแกรมได้นะครับ ฟังทางนี้เลยนะครับนะอันดับแรกนะครับคุณต้องอัพเฟิร์มแวร์นะครับให้เป็นรุ่นปัจจุบันก่อนเลยนะครับ วิธีการอัพเฟิร์มแวร์ก็ง่าย ๆ เลยเลยกันนะครับนะ นะครับก็ทำตามคลิปที่ผมส่งให้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะทำตามผมก็ได้ปิดเครื่องก่อนนะครับ ปิดเครื่องกดค้างไว้ปิดเครื่องปุ๊บพอปิดเครื่องปุ๊บนะครับ คุณกดปุ่ม Effect กับปุ่ม System ค้างไว้แล้วก็กดเปิดเครื่องแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องนิดนึงนะพอดีผมถือมือเดียวนะ ผมกดค้างไว้ก่อนนะครับ กดค้างไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็กดเปิดเครื่องแป๊บนึงนะ นะครับ กดค้างไว้ก่อนพอมันขึ้นแล้วก็ปล่อย นะครับ แบบนี้คือการเช็คดูว่าเห็นไหมครับ เป็นเวอร์ชันอะไรของคุณถ้าเป็นเวอร์ชัน2.12 นี่คือเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่ 2.12 ให้อัพเฟิร์มแวร์ก่อนนะครับนะถ้าไม่อัพเฟิร์มแวร์เนี่ยผมลองแล้วมันไม่เชื่อมต่อกัน มันจะไม่เห็นในคอมพิวเตอร์ในเครื่องนี้นะครับ นี่นะครับ มันจะไม่เห็นแบบนี้เลยนะครับ เวลาคุณเปิดมาเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้เลย มันจะต้องให้เขาเรียกว่าให้แบบให้อัพซอฟต์แวร์มันก่อนนะครับอัพเฟิร์มแวร์ประมาณนั้นนะครับ วิธีการอัพเฟิร์มแวร์ก็ง่ายๆเลยนะครับ นี่ครับเข้าไปที่ BOSS นะครับ BOSS GT 100นะครับนะก็คือเว็บของ Roland นั่นเองนะครับ เข้าไปที่ Support แล้วก็ หานะครับ GT 100นะครับ แล้วก็โหลดนี่ครับเฟิร์มแวร์ล่าสุดนะครับ เห็นไหมครับ อันแรกได้เลยนะครับ คลิกเข้าไปเลยนะครับนะเวอร์ชัน2.12 อันนี้ผมได้ทำการอัพเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่านี่เดี๋ยวทำให้ดูเป็นตัวอย่างเนาะ จากนั้นเลื่อนลงมานะครับ เลื่อนลงมาให้กด agree นะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลด นะครับ ดาวน์โหลดแล้วก็เก็บไว้ ในโฟลเดอร์ที่คุณหาง่าย ๆนะครับ อันนี้คือผมโหลดมาแล้วเห็นไหมครับตัวนี้นะ ผมขอไม่โหลดนะ คุณก็โหลดตามปกติเลยมันก็จะขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บมันขึ้นมาปุ๊บเราก็ ไปเปิดเลยนะครับ เปิดอันที่เราเก็บไว้ผมเก็บไว้ในนี้ เห็นไหมครับในนี้ผมโหลดมาหลายอันอยู่นะครับนี่อันนี้ก็ได้ แล้วทำการดับเบิลคลิกได้เลย นะครับพอดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับไฟล์มันจะมีอยู่ 2 ไฟล์แบบนี้เห็นไหมครับไฟล์ bin กับไฟล์อะไรเนี่ยนะครับเนี่ยสองอันนี้นะครับนะต่อมานะครับให้เราทำการ อะไรครับผม ทำการถอดนะครับสายแลนนะครับ ปิดเครื่องของก็ได้นะครับ อันนี้เราเช็คอยู่ปิดก่อน แล้วก็ถอดไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งถอดนะครับ <laughs> ให้เราทำการเชื่อมต่อนะครับวิธีการเชื่อมต่อทำยังไง วิธีการเชื่อมต่อนะครับ ให้คุณกดปุ่มอะไรนะ น่าจะเป็นปุ่ม System นะครับนะ เป็นปุ่ม System นะครับนะให้คุณหมุนอันเนี้ยนะครับหมุน Volume เนี้ยนะครับ มาทางซ้ายหรือหมุนให้ศูนย์หมุนให้หมดก่อนนะครับวิธีการของเขาคือหมุนให้หมดก่อนนะครับอย่าลืมนะครับตรงนี้นะหมุนให้หมดก่อนแล้วจากนั้นกดปุ่ม System ค้างไว้แล้วกดเปิดเครื่อง กดค้างไว้เหมือนเดิมนะกดค้างไว้ปุ่ม System ปุ่มเดียวนะกดปุ่ม System ค้างแล้วผมขออนุญาตเปิดเครื่อง จึ๊ก นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับค่อยๆไปมันก็จะขึ้นนะครับ GT 100 อัปเดตนะครับUSB Connect เห็นไหมUSB Connect แล้วทำยังไงไปที่หน้าจอคอม เห็นไหมครับมันก็จะมีโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์ของ BOSS GT 100 เห็นไหมคุณเห็นชื่อไหมตรงนี้เห็นไหม นี่แหละครับพอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็จับไอ้ไฟล์2ตัวนี้นะครับเท่านั้นนะไอ้2ตัวนี้ที่เรา ดับเบิลคลิกออกมาจากที่ดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ จับใส่ไปในนี้ นะครับจับลากลงไปเลยหรือ Copy หรือคัดลอกอะไรก็ได้เนี่ยเห็นไหมโหลดไปในนี้ เห็นไหมมันพอมันไปอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ เรากลับมาที่นี่ อันนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วให้เรา ถอดสาย USB ออก นะครับ ช้าๆนะ เลือกไฟล์เข้าไปในโฟลเดอร์ของ BOSS GT 100เสร็จปุ๊บให้เราถอดสาย USB ออกแบบนี้ถอดเลย ดึงเห็นไหมมันจะเปลี่ยนคำสั่งเป็นBOSS นะครับ GT 100 adapter นะครับ แล้วเขาให้บอกว่า push write นะครับนะให้เรากดไว้เพื่อ start ทำการอัปเดตกดได้เลยไว้ปึ้งนี่กดปุ่ม save นั่นแหละกดครั้งเดียวนี่นะครับเห็นไหม จอจะลายๆนิดนึงนะครับนะเพราะว่ามันสะท้อนเนาะ หลังจากนั้นนะครับตัวมันก็จะอัปเดตตัวมันเห็นไหมมันขึ้นว่าอะไร BOSS GT 100นะครับ Updater นะครับกำลัง process อยู่เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปทำอะไร รอมันก่อนนะครับ รอมันก่อนนะ รอมาสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับมันกำลังอัปเดตเป็นเวอร์ชั่นใหม่นะครับนี่เลยครับใครที่ เชื่อมต่อไม่ได้นะครับดูคลิปนี้เลยนะครับแล้วคุณจะเชื่อมต่อได้แต่วิธีการทำการอัปเดตอันนี้นะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์นี่ต้องบอกก่อนว่า preset ที่คุณตั้งมาน่าจะหายหมดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ อย่างน้อยๆควรจะถ่ายรูปไปก่อนก็ได้นะครับถ่ายรูปไว้หมายถึงว่าถ่ายรูปที่เราปรับอะไรเงี้ยไว้ นะหรือว่าทำการ backup ไว้นะครับนะในคอมพิวเตอร์นะการ backup ยังไงเดี๋ยวก็ไปดูใน อะไรนะใน YouTube ที่ผมส่งให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเนาะแต่ว่าอันเนี้ยนะครับผมก็ เอาไฟล์ใหม่ใส่อยู่แล้วก็เลยไม่ได้ backup อะไรเนาะโอเคนะครับพอมันขึ้นอย่างนี้เสร็จปุ๊บเห็นไหมมัน complete เสร็จแล้ว เห็นไหมครับพอ complete เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ ให้คุณ ปิดเครื่องนะปิดเครื่องได้เลย ซึ่งมันจะขึ้นว่าเห็นไหม แล้วก็วิธีเช็คว่ามันเป็นเวอร์ชัน 2.12 จริงหรือไม่ให้คุณกดแบบนี้อันนี้คือเช็คก่อนนะอันนี้คือเช็คก่อนนะครับ ให้คุณกด เอฟเฟกกับ ปุ่มนี้เลย ค้างไว้กดค้างไว้แล้วก็กดเปิดเครื่องโทษนะครับ รอมันแป๊บนึงแล้วก็ปล่อย รอมันแป๊บนึง แล้วเรามาดูกันว่า สิ่งที่ได้คือเห็นไหม เวอร์ชัน 2.12 เห็นไหมครับ นี่เลยครับวิธีนี้จะทำให้คุณเชื่อมต่อกับเจ้าคอมพิวเตอร์ได้เลยหลังจากนั้นก็ ลองดูนะครับลองเสียบดูนะครับแล้วเรามาดูที่หน้าจออันนี้อัปเดตเสร็จแล้วก็ปิดไปนะครับ นะครับตัวโปรแกรมนี้นะครับโปรแกรมนี้นะครับนี่เลยเดี๋ยวผมยกมาอย่างนี้ดีกว่า จะชื่อว่า Boss Tone Studio นะครับ Boss Tone Studio นะครับหรือว่าเวลาเราไปโหลดตรงเนี้ยนะครับมันจะชื่อนี้เดี๋ยวผมให้ดูจะได้ชัดๆเนาะ แป๊บหนึ่งนะ นี่ครับ Boss Tone Studio นี่ครับใครเป็น Mac ก็โหลด Mac ใครเป็น Windows ก็โหลด Windows แต่ของผมเป็น Windows นะต้องบอกก่อนนะครับวิธีการโหลดก็เหมือนเดิมครับคลิกเข้าไปแล้วก็โหลดได้เลยเนาะ โอเคครับผมนะไอตัวนี้ปึ๊บมาปึ๊บ คลิกปึ๊บนะครับ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเห็นไหม มันก็จะมา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งต้องกดเปิดปิดก่อนเอาใหม่เปิดปิดตรงนี้ก่อนนะผมลืมเมื่อกี้เช็คนะครับต้องปิดก่อน ต้องปิดแล้วก็เปิดใหม่ โอเคอันนี้เปิดเป็นปกติแล้วนะครับขออภัย อันนี้เปิดเครื่องปกติ ครับต้องขออภัยนะถ้าผมเบลอร์ต้องขออภัยนะอันนี้กดปิดเปิดก่อนนะครับโอเคเห็นไหมครับมาแล้วเดี๋ยวผมปิดให้ดูใหม่ก็ได้ อันนี้ออกไปก่อนแป๊บหนึ่ง ออกไปก่อนนะโอเคเปิดปิดเครื่องเสร็จปุ๊บเข้าใหม่ เห็นไหม พอเข้าใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณจะเห็นไอ้ตรงเนี้ยนะมันจะโหลดข้อมูลซิงค์ข้อมูลมาสู่คอมพิวเตอร์รอมันแป๊บหนึ่ง รอมันแป๊บหนึ่งนะครับ คุณต้องเปิดเครื่องก่อนนะครับเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับให้มันอยู่ในหน้าตาที่พร้อมใช้งานแบบนี้ก่อนนะครับโอเคเห็นไหมมันจะขึ้นอันนี้มาแล้วโอเคใช้ได้แล้วเห็นไหม นี่เลยครับเวลาคลิกสมมุติว่าผมคลิกตอนแรกอยู่อันที่1ผมคลิกอันที่2นะมาดูว่ามันจะไปเปล่า เห็นไหมไปอยู่แล้ว 1-2 1-3 เห็นไหมอันนี้คือผมคลิกจากคอมพิวเตอร์นะครับนี่มือผมเนี่ยคลิกอยู่นะอันที่4นะครับ เห็นไหม นี่แหละครับง่ายๆเลยครับง่ายๆเลยนะ หลังจาก